ที่บอกว่าไปขายขนมจีบหรือกิ๊กกันอะไรอย่างนี้ยังไง
อ่าฮะ ครับ ก็ยังงงอยู่เหมือนกันเพราะว่าเหมือนวันก่อนได้ไปงานเปิดตัวเอแลนด์ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็มีคนมาถามผมก็งงเฮ้ยไปมีข่าวได้ยังไงก็คือจริงๆก็คือ รู้จักว่าเขาชื่อน้ำตาลแล้วก็น้องเป็นนักแสดงของช่องสามเล่นละครคู่กับพี่เคนได้ดูแต่ว่า
อ่า
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวยังไม่เคยคุยกันเลย
อ่า เออช่วงนี้มีข่าวข้ามวิกบ่อยนะจ๊ะ
อ่า ครับก็ <laughs> เออก็ดี <laughs> ก็ข้ามไปข้ามมาครับ
เออ
จริงไหมครับพี่ Weir เขาบอกว่าเคนภูมิแบบว่าเป็นพ่อสื่อติดต่อกับเบลล่าอะไร
เออ เออ
โอ้ไม่มีเลยครับคุณเคนภูมินี้เขา
อย่างงี้
วันๆเขายกเหล็กอย่างเดียวช่วงนี้เขากำลังฟิต
อ่าฟิตหุ่นฟิตหุ่น
ฟิตฟิตครับ ฟิตหุ่นผมก็ต้องยอมแพ้ไม่ได้
เออ
ยกเหล็กเหมือนกันครับ
<laughs>
ไปกินไก่หน่อยพี่
เอออะไรอย่างงี้
อยู่คนละค่ายอย่างนี้คิดว่ามีข่าวมาได้ไงครับพี่ Weir กับ
อะไรนะ
อาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันอะไร
เออจริงๆไม่รู้จักเลยนะก็อาจจะเป็น ก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็อาจจะเป็นคิดขึ้นมาว่าเออชื่ออะไรเงี้ยก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
อืม อ่า อ่าอาจจะโยงโยงกัน
สำหรับเรา สำหรับเราได้มีการติดต่อพูดคุยกับน้องน้ำตาลไหมครับว่าตกเป็นข่าวด้วยกัน
โอ้ยไม่เคยคือไม่ได้คุยเลยด้วยซ้ำสงสารน้องมากที่ตกเป็นข่าวกับผม
เออแต่พอเป็นข่าวปุ๊บเขาก็ไปถามเบลล่าต่ออีกเบลล่าบอกโอ้เดี๋ยวต้องมีไปแซว
อ่าอ่า เออเออเออ
แซวน้ำตาลว่าเอออะไรยังไง
อ๋อเหรอเหรอเหรอก็ไม่จริงๆไม่มีอะไรนะ
เออ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับอย่าคิดมากครับผม
กลัวน้องเบลล่าจะน้อยใจไหมครับที่เราตกเป็น
โอ้ไม่มีใครน้อยใจใครหรอกครับก็ เรื่องการตกเป็นข่าวนี้ ผมชินแล้ว
เออ
<laughs> เออก็ดีครับดี
แต่พักหลังข้ามวิกเนาะ
เออพักหลัง
ข้ามวิกจังเลย
พักหลังไปบ่อยนะ
เออไปเออพระรามสี่นี่ไปบ่อยนะ <laughs> เออ
เออเออ งงเหมือนกัน
แล้วได้คุยกับเบลล่าบ้างไหมครับเกี่ยวกับข่าวที่เป็นข่าวกับน้ำตาลอะไรเงี้ย
น้องมีแซวมีอะไร
น้องมีแซว
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเรื่องข่าวนี้เลย
เออแต่ล่าสุดก็ไปถามน้องเบลล่าพอจบเรื่องน้องน้ำตาลนะไปถามเบลล่าอีกเห็นว่ามีคุณพ่อน้อง
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ติดตามผลงานต้องดูเช็คข่าว
อ่าอ่าอ่า
คนที่เป็นข่าวลูกสาว
อ่าก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็คือ ถ้าสมมุติผมเป็นพ่อหรือเป็นแม่แล้วแบบเฮ้ยลูกสาวฉันมีข่าวกับใคร
อ่า
เราก็ต้องเช็คเฮ้ย
อ่า
นายนี่มันเป็นใครเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มันเป็นเรื่องปกติที่แบบ
อ่า
ก็ต้องรู้จักให้หนึ่งว่าเฮ้ยรู้จักกับลูกสาวแล้วมีแบบมีข่าวกันในอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องอยากรู้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็จริงๆไม่ได้มีอะไรครับ
มีหวั่นใจไหมเล็กๆว่าคุณพ่อติดแบบว่าต้องสอบถามติดตามอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ผม ตรงไปตรงมา
อ่า
เออมันไม่มีอะไรที่ น่าเป็นห่วงครับ
เออแต่เบลล่าบอกว่าคุณพ่อถามผ่านทางคุณแม่เบลล่าอีกทีว่าแบบว่า คนเนี้ยเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เห็นบอก
อ๋อ ก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับก็คงต้องถามแหละก็ต้องอยากรู้แหละเพราะว่าเออเฮ้ยใครตกเป็นข่าวกับลูกอะไรเงี้ยก็ต้องอยากรู้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นผมเองผมก็อยากรู้
อ่าแล้วเป็นปกติ
จะ เอาใจคุณพ่อเบลล่ามากขึ้นไหม
โอ้ยผมเป็นปกติครับก็ทำตามปกติไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยก็ เรื่อยๆปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
เคยเจอคุณพ่อคุณแม่น้องแล้ว
เคยครับเคย
อ๋อแต่ท่านก็ไม่ได้มีพูดคุยอะไรมาก
ไม่มีพูดอะไรมากมายครับก็ยิ้มแย้มทักทายสวัสดีเลยเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติแต่
ใช่
Weir ก็พาน้องเบลล่าไปหาคุณแม่ Weir แล้วด้วย
เหมือนคราวก่อนที่แม่กลับมาจากอเมริกาแล้วคุณแม่แวะมาหาผมพอดีแล้วทานข้าวอะไรเงี้ย
ก็เลย
แล้วก็เลยมาเจอกันพอดี
แม่ชอบไหม
เขาแม่เขาไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้เท่าไหร่เขาก็จะแบบส่วนใหญ่แล้วเขากลับมานานทีเจอลูกชายเขาก็จะแบบ
ถามลูก
นั่งนั่งอยู่แต่กับลูกอย่างเดียวก็เลยไม่ค่อยได้แบบอะไรเท่าไหร่แต่เขาก็แบบเหมือนเป็น
นะ
feel ที่แบบเป็นแม่ที่แบบเลี้ยงลูกแบบสบายๆไม่ค่อยแบบมา ยุ่งเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่ก็จะปล่อย
เขาเรียกว่าถ้าลูกเคาะก็โอเคว่างั้น
ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นนะ
อ่า
ทุกๆครอบครัวก็จะตามใจ ลูกอยู่แล้ว
เนาะมีอะไรอีกไหม
สำหรับตัวเราเบลล่ามาวินไหมครับ เบลล่ามาวินไหมครับสำหรับเรา
ตอนนี้เหรอก
เบลล่ามาวินไหม็
จริงๆมัน ก็จะพูดยังไงอ่ะก็คุยแล้วก็โอเคแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเหมือนกับว่า ตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยต้องแบบรีบที่จะแบบ คุยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบปล่อยไปเรื่อยๆเป็นตามธรรมชาติแล้วเราก็ อีกอย่างหนึ่งคือ มันก็เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ หลายๆอย่างมันก็ยังแบบ เฮ้ยเราต้องทำงานหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่ ก็ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติแล้วกันก็
ถ้าใช่คือใช่
พี่ๆก็ติดตามไปแล้วกันก็
อ่า
ใช้คำว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ศึกษากันอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ใช้คำนี้ได้ไหม
ก็คุยคุยกันใช่ครับก็คุยคุยแล้วก็แต่คือไม่ได้แบบ ซีเรียสนะครับก็คือเหมือนกับ
แต่ก็ไม่ได้เรียกเป็นขั้นว่าเออเป็นคนรู้ใจเป็นแฟนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็ผมว่าเป็นอย่างนี้ก็ดีดีแล้วแหละก็จะได้แบบคุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าก็ต่างคนก็ต่างยังเปิดโอกาสให้กันอยู่
ใช่ครับก็สบายๆแหละเราเกิดมาชีวิตหนึ่งมันก็ต้องไป
ค่ะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบไปไหนเลยเออ
อายุยังน้อยอยู่เลยนะ
เรื่อยๆเพิ่ง25เองผมใช่ไหมล่ะ
เหรอ <laughs> จบเรื่องข่าวรักๆใคร่ๆมาเรื่องงานต่อล่าสุดก็ในละครโชว์หุ่นอย่างเดียวเลย
ใช่ครับก็เรื่องเนี้ยมันเป็นละครแนวแอคชั่นไซไฟแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องของบทละครที่แบบถ้าต้องมีฉากอาบน้ำหรือว่าเป็นฉากที่แบบเพิ่งตื่นจากการทดลองหรือว่าเป็นฉากที่เราโดนสแกนร่างกายตรวจพวก เชื้อไวรัสที่เข้ามาในร่างกายเงี้ยมันก็ต้องเป็นฉากที่แบบโดนขึงอยู่ในห้องทดลองมันก็ต้องถอดเสื้อถอดกางเกงอะไรเงี้ย
เรื่องนี้เปลืองตัวสุดโชว์เยอะสุดใช่ไหมคะ
เออ ช่วงแรกๆค่อนข้างเยอะก่อนที่จะแบบ ก่อนที่ร่างกายหรือว่านักสู้มหากาฬจะลงตัวกลายเป็นชุดดำเนี่ยก็ช่วงแรกก็จะมีบ้างแต่ว่าพักหลังๆก็ เออ ไม่ใส่อะไรเลย ก็ไม่ค่อยครับแต่ก็มีบ้างมีบ้าง
เออมีโอเคไหมพอใจไหมกับ body เรา
คือจริงๆผม มันอีกเยอะอ่ะก็คือเราก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดเพราะว่าเหมือนกับเราก็คุยกับทางพี่ออสผู้จัดมุมใหม่นะว่าแบบเฮ้ย Weir เราต้องแบบฟิตหุ่นนะเพราะว่าเรื่องนี้ คือละครมันคือการสร้างความเชื่ออยู่แล้วไงถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราแบบย้อยๆมาเป็นนักสู้มหากาฬมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องดูแลตัวเองก็เอาได้ประมาณนึงครับไม่น่ากลัวจนเกินไปแล้วก็ไม่แบบไม่เล็กมากหรือว่าย้วยจนเกินไป
แต่ถือว่า
feedback จาก
พอใจ
feedback จากแฟนๆผู้ชมนี่เป็นไงบ้างครับ
feedback จากคนดูใช่ไหมครับ ก็คือจริงๆผมไม่ค่อยได้ติดตามหรอกก็จะเป็นคนรอบข้างอ่ะที่มาเล่าให้ฟังก็ถือว่าดีมากก็ต้องขอบคุณแฟนละครช่อง7นะครับทุกคนที่แบบ ดูผลงานผมแล้วก็มี feedback กลับมาแล้วก็ดีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหายเหนื่อยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่แบบทำงานมาอย่างหนักหายเหนื่อยผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานผมมาตลอดนะครับก็ดูไปเรื่อยๆจนจบนะครับ